สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารมืออาชีพ ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นกุญแจสำคัญ เป็นหัวเรือใหญ่ในการพัฒนาการศึกษา และนำพวกเราไปสู่คำว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมค่ะ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านสมพงศ์พรมจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ก่อนอื่นขอเริ่มต้นจากการให้ผู้ท่านผู้อำนวยการได้เล่าประวัติส่วนตัว ประวัติเส้นทางชีวิต ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังสักเล็กน้อยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณนะฮะที่ที่ให้โอกาสได้มา เล่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง โดยส่วนตัวแล้วผมเป็น เป็นเด็กบ้านนอกนะฮะมีโอกาสเข้ามาเรียนในเมืองแล้ว อยู่ในสถาบันที่ผมคิดว่า ส่งเสริมให้ผมเป็นคน ใจสู้นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยแล้วก็ วิทยาลัยพละศึกษา เชียงใหม่ พอมา เข้าสู่ระบบราชการสักพักหนึ่งผมผมรู้ว่าผมน่าจะเป็น ผู้บริหารได้ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าเวลาผม เจอสถานการณ์อะไรเนี่ยผมจะเป็นผู้นำโดยสถานการณ์ตลอด เช่นเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมจะเข้าไปจัดแจงอะไรกับเขาในการบริหารเพื่อให้ ผู้ป่วยรอดชีวิตเขาเรียกว่าผู้นำตามสถานการณ์และอีกอย่างผมตอนที่ไปเรียน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมก็ไปฝึกการบริหารอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ตอนนั้นผมเป็น รองนายกสโมสรและอีกอย่างก็เป็นประธานรุ่นด้วย ก็มีโอกาสได้บริหาร ก็ประสบการณ์ตรงนั้นช่วยให้ผมนำมาใช้ในทุกวันนี้ได้ครับ
ค่ะ ในในด้านผลงานและความภาคภูมิใจของท่าน
รางวัลที่ที่ผมได้รับอย่างเช่นรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นเนี่ยจากสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ายิ่งใหญ่สุดละ ในบรรดาข้าราชการทั่วไปเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้อีกรางวัลหนึ่งที่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น
ค่ะ
ไฮไลท์ที่สุดตอนท้ายสุดก็คือเรื่องของ การประเมิน ไอ ที เอ ของเชียงใหม่เขตหนึ่งนี่นะครับในการประเมินได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นลำดับที่หนึ่งของประเทศเนี่ย แล้วมันเป็นปีที่ผมจะเกษียณด้วยผมคิดว่าเอ้ยเป็นรางวัลที่ สุดยอดละ นะครับก็ยากที่จะทำ
ค่ะ
ถ้าใครได้ร้อยผมก็ว่า ยังไม่ขลังเท่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
แต่ท่านทำได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าพูดถึงปัจจัยในการทำงานนะคะท่าน เพื่อให้เกิดภาพความสำเร็จนั้นนะคะ ท่านคิดว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ
ผมถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ
ใจครับ ใจต้องมาก่อน นอกจากใจแล้วสิ่งที่ผมมีอยู่สองอย่างคนอื่นอาจจะไม่มี มุ่งมั่น อีกอันนึงคือ ไม่ยอมแพ้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นมาตลอด แพ้ไม่เป็น
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราได้พยายามเหมือนผม ผมเป็นนักกีฬาเนาะ เวลาผมเล่นกีฬาเนี่ย จะแพ้ชนะผมไม่รู้ แต่ขณะที่อยู่ในเกมเนี่ย ผมจะไม่มีความย่อท้อและจะพยายาม จนกว่าจะเป่านกหวีดหมดเวลาเนี่ย คือสิ่งที่ผมจะต้องหยุดและเคารพกติกา
ค่ะ ถามถึงหลักการบริหารของท่านนะคะ ท่านใช้หลักการโมเดล หรือนวัตกรรมอะไรในการบริหารทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้คะ
เอ่อ เรื่องนี้นี่ผม ผมยึด มีอยู่สามตัวคือบทบาท อำนาจ หน้าที่ เป็นบทบาทเราไหม เช่นเราเป็นครูน้อย เราไปทำตัวเป็นผู้บริหาร ก็ไม่ใช่บทบาทเรา
ค่ะ
แล้วเรา เรามีบทบาทตรงนั้น เรามีอำนาจไหม แล้วที่เราไปทำอ่ะเป็นหน้าที่ไหม ถ้าทุกคนทำตามที่ผมว่าบทบาทอำนาจหน้าที่เนี่ย ไม่ต้องใช้โมเดลอะไรเลยครับ ทุกคนจะรับผิดชอบของตัวเอง แล้วทุกคนจะทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ แล้วก็เป้าหมายงานก็จะบรรลุผลสำเร็จ
อีกอันหนึ่งนะคะก็คือลักษณะ และทักษะของการเป็นผู้บริหารยุคใหม่ในความคิดของท่านหรือมุมมองของท่านควรเป็นแบบไหนคะ
ผมถ้าถ้ามุมมองของผมนะ สิ่งที่ที่ผู้บริหารทุกคนต้องมีคือต้องไปนั่ง ไปนั่งในใจของเพื่อนร่วมงานให้ได้ คุณจะจบด็อกเตอร์จะจบอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้านั่งในใจใครไม่ได้เนี่ยผมว่าทำทำทำไม่สำเร็จ ผมนี่ ผมอาศัยว่าผมหนึ่งความเป็นเด็กบ้านนอกของผม การมีมนุษยสัมพันธ์นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งสองทักษะการสื่อสารผมค่อนข้างดี สามผมมีเพื่อนเยอะ นะครับแล้วก็สี่เนี่ยเหมือนที่ว่าความมุ่งมั่นของผมเพราะนั้นในในส่วนนี้ผมว่าถ้าเรานั่งในใจคนได้เมื่อไหร่ ท่านทำอะไรได้หมดครับแต่ถ้าท่านพูดเก่ง ไม่ได้นั่งในใจเขาเลยท่านพูดไปเถอะครับทำทำไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ได้ทำด้วยใจแต่เขาจะทำด้วย หน้าที่เพียงบางช่วงเวลาแค่นั้นเอง
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้อำนวยการได้ฝากข้อคิดในการเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษายุคใหม่ และนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษาที่จะก้าวไปสู่บทบาทของการเป็นผู้บริหารในอนาคตสักเล็กน้อยค่ะ
ผู้บริหารยุคใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าการมีปฏิสัมพันธ์หรือการมีมนุษยสัมพันธ์เนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เขาเรียกเครือข่ายเนาะ มีเครือข่ายเยอะๆผู้บริหารยุคใหม่ ที่ควรมี ควรคิดในเรื่องของนวัตกรรมเหมือนที่ผมพูด ผมเนี่ยผมมาอยู่เชียงใหม่เขตหนึ่ง ไม่ถึงปีครับหลายคนก็บอกว่าผมทำไม่ได้หรอก นวัตกรรมของเชียงใหม่เขตหนึ่ง มันอยู่ที่การดีไซน์งานและการที่เรามีความมุ่งมั่นจริงๆเราถึงจะทำได้แต่บางคนบอกว่าแค่เริ่มต้นก็ทำไม่ได้แล้ว ผมจะไม่มีจะไม่มีในคำว่าทำไม่ได้ นอกจากวัยวุฒิคุณวุฒิเนี่ยผมว่าเรื่องการเป็นแบบอย่างที่ดี การที่จะให้ครูมาแต่เช้าหรือเจ้าที่เขตมาแต่เช้าเนี่ยผมเริ่มต้นที่ตัวผมผมไม่เคยไปว่าให้ใครเลยว่าคุณมาสายผมเริ่มต้นที่ตัวผมถ้าผมมาเช้าคนหนึ่งมาทันเวลาเนี่ยทุกคนก็จะทำตามเพราะนั้นการเป็นแบบอย่างที่ดีสำคัญที่สุด ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ